สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรfamily และนุกกี้family นะ วันนี้ตื่น ตีห้าครึ่งนะครับ ออกมา นึ่งข้าวเอา มีน้ำเตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมที่จะ เอาข้าวนึ่งผัก ก็จะมีข้าวใส่ หมาข้าวไว้นะครับ หมาข้าวไว้ถ้วยหนึ่ง นะครับ ก็ มีข้าวเย็น ข้าวเย็นก็ อยู่ในกระติกข้าว จกใส่จกใส่นะครับ วันนี้ว่าจะใส่บาตรก็เลย ตื่นแต่เช้า ว่าจะตื่นตั้งแต่ตีห้า เป๊ะนะครับแต่ก็ ขอนอนต่ออีกหน่อยนึงนะก็เลยตื่นตีห้า สามสิบแปด นี้ ผมจะมีกระติกสองอันนะกระติกข้าวมีอันนี้กับอันนี้ก็จะเปลี่ยนกันทุกวันนะครับ นี่เราก็ ล้าง อันนี้ก็ผ้าที่อยู่ในกระติกเราก็จะไปซักก็กระติกใหม่ที่เตรียมใส่ข้าวก็เดี๋ยว จะมีผ้าอีกชุดหนึ่งนะครับ มีผ้า อันนี้ก็เป็นผ้าผืนใหม่ เราใส่ไว้ เราก็จะนึ่งข้าวไว้แล้วเราก็จะไปซื้อกับข้าวนะครับไว้ใส่บาตร วันนี้ไม่ใช่วันพระนะครับแต่ว่า ไม่ได้ ใส่บาตรวันเสาร์หลายวันละก็เลยวันนี้ ตื่นใส่บาตรหน่อยละกันนะฮะ นี่นะฮะเตรียมไว้แล้ว ก็ที่สายข้าว กำจัดพวกเศษข้าวออก ที่มันแข็งๆนะครับ แล้วก็ อันนี้เราก็จะไปซักตากนะครับ ระหว่างที่นึ่งข้าวอยู่นะครับก็ เอาผ้า ก็มาใส่หม้อข้าวไว้นะครับ ก็นี่นะ อันนี้เอาไว้ใส่บาตรนะพริกนะ ก็หลับแม่ ปุ๊บนะฮะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะฮะ ข้าว หวย ข้าวเหนียวอีสานบ้านเฮาฮ้อนๆนะครับ ข้าวร้อนๆอร่อยอร่อยนะครับ ลูกชายมา ว่าไงครับ ว่าไงครับมาส่องหาพ่อ ได้รับการปล่อยตัวแล้ว แสดงว่าปู่มาแล้ว ปู่ถึงปล่อยมานะครับ พี่หมีนะ พ่อจะมาตอนประมาณ ตีห้านะครับ จะมาเปิดรั้วแล้วก็เอาข้าวมาให้ น้องหมา สองตัวแต่จะปล่อยตัวหนึ่งนะครับปล่อยตัวสีดำ เพราะว่าตัวสีขาวปล่อยไม่ได้ ปล่อยปุ๊บ จะปีนรั้วนะครับ ตัวสีดำปีนรั้วไม่เป็นนะครับตัวสีดำ ไม่มีความสามารถ ไม่มีความสามารถในการปีนรั้ว อ่ะอันนี้เสร็จภารกิจในการนึ่งข้าวนะฮะ เดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวคราวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าว ไปกันต่อนะฮะ นี่เราจะไปซื้อกับข้าวนะครับ ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าว ฝนตกนะครับถนน เปียกชุ่มนะฮะ ฝนตกแม่ค้าย้ายไปขายนู่น พามาเบิ่งกับข้าวเจสีนะครับ
เอากับข้าวพี่ซีมาเห็ดหน่อยเดียววันนี้
เนาะเห็นยังขาย
เมื่อวานเห็ดตั้งหาอย่างแกงอ่อมนกเป็ดนะนะ
อืม
น้ำดีไม่ได้กินเด้อ
แกงอ่อมนะครับ
นี่พี่จิตักให้มีไข่นะ
นี่
นี่มีไข่ด้วย
เป็นสูตรสูตร
แกงอ่อมเป็ดอันนี้อ่อมกบ
อ่อม
เลี้ยงเอง
อ่อมกบนะฮะ
แล้วก็ข้าวต้มมัด
อืม
อร่อยมากเลยข้าวต้มมัด
เอาอย่าง เอาอย่างละหนึ่งเจสีเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่บาตรนะ
จ้า จ้ะจ้ะเมื่อวานนี้พี่เห็นหลายมุมฝนตกพี่ก็เลย
อืม
พี่อยู่จนสายเมื่อวานนี่ค่ะ
อืม
นั่งขายเบิดอยู่แล้ว
เบิดนะครับ
เห็ดหาอย่างว่าเขากิมมี่เขาคนนึง
อืม
แล้วก็เขาจะกินน้ำยำมือแรงนะพี่เห็ดยำมือแรง
อืมอืม
ไปเลยทำ
ใส่ อันนี้สองสาวเอาอย่างมาขายนี่
ของปลาร้าของสองสาวมีขนม
มีขนม
จ้ะอร่อยขนมสองสาวเออยอมรับอยู่เขาเห็ด แซ่บอีหลีเนาะ
อืม อันละห้าใช่ไหม อ่า นี่กำลังหาครับ
ของเธอเอาแบบไหนนี่เอาเอานี้เอานี้
เอาอย่างละหนึ่ง
อ๋ออย่าง
อันนี้อันนี้ขนม
ตัวไหนว่าพี่ตัก
โอ
อัน้นี้เออ
โต๊ะใส่อะไรที่ใหญ่แท้
เอาไปใส่บาตรนำ
พี่นี่แล้วหมัดพี่เห็ดบุเบ้นเลยแต่ว่าอร่อยมาก
อืม
ใส่หยังอันนี้อันนี้ค่ะบอ
นะเธอ จ้าไอ
อืม
จะได้มีหมักถั่ว
ข้าวต้มมันอันนั้นแล้ว ถ้าไอกล้วยมันงอมเด้พี่เห็ดกล้วยงอม
มันซุกแหงแล้วมัน
อืม
อืมกล้วยงอม
ปลาไปใส่มันนี่เจ้าของกิจการไปทางไหน
เพิ่นเอามาฝากขายเพราะว่าเพิ่นจะลงไปยามโต้ง
อืม
โอ้เขาจะได้ปลามาขาย
เอา ให้เอามันเลยเดี๋ยวใส่บาตร เอาขนมนะ
ตอนนี้หากบก็ไม่ได้ซื้อปลาดุกก็ไม่ได้ซื้อแล้ว
อะละอะละ
เลี้ยงเองไปแล้ว
เลี้ยง
จะบาท
มันบ่
เอง อันละห้าบาท
เอออันละห้าบาท
เลี้ยงเองโตแล้ว
อันนี้เหมาขนมนะครับเอาไปใส่บาตรนะครับ
อืม แกงอ่อมนกเป็ด
นี่นะครับบรรยากาศนะครับ
นี่ไงแกงกบ
ใจ ซื้อกับข้าวไปใส่บาตรด้วยนะครับแล้วก็
ตุ๋ยเอามาขายเลย
ทานด้วยนะครับแบ่งทานแล้วก็ใส่บาตรนะครับ คราวนี้ซื้อกับข้าวมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะจัด ใส่ผัก ใส่ขันนะครับ นี่คือน้ำเอาออกมา กินด้วยนะครับ ก็จะแบ่ง ไว้ทานด้วยนะครับซื้อมารอบรอบเดียวกันนะครับ แกงนกเนาะใส่ มะเขือเนาะ มีอะไรบ้าง ขนม ใช้ถุงตัวนี้ก่อนละกันนะ อันนี้ขนมอันนี้นะครับ ขนม ใส่มะพร้าวนะครับ แล้วก็อุดหนุนน้องนะครับ ขนมอันละห้าบาท ผมมีอันนี้ด้วยเนาะ ของปลาของตาส่งมาให้นะ ก็ใส่ อันนี้ด้วย ทำทำเป็นถุงไว้ใส่ เวลาใส่ใส่ง่ายๆนะ ก็จะมีพระสามรูปนะครับ นี่เราก็ เก็บไปทานถุงหนึ่ง ก็ แบ่งไว้ทานนะครับนิดนึงแล้วก็นี่ใส่บาตรนะครับ ของใส่บาตรก็จะมี อันนี้น้ำหยาดนะฮะน้ำหยาด ตอนนี้เราก็รอนะครับรอเวลานะครับ พระท่านมาหกโมง ห้าสิบห้านะฮะ ก่อนเจ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวรอชมนะฮะ อยู่กับอดิศรfamily นะฮะกับบรรยากาศยามเช้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการทำบุญตอนเช้าวันวันเสาร์นะฮะวันหยุดของใครหลายๆคนนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็สาธุสาธุนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ